มาแล้วครับขบวน 133 นะฮะ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะฮะวันนี้ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น QSY นะฮะ ไฟสว่างแล้วก็เสียงนะฮะ ก็มี 559 นะเพิ่งไปก่อน 133 เมื่อสักครู่นะน่าจะขอนแก่นแล้วมั้งแล้วก็ 519 นะฮะ แล้วก็ 557 นะ 557 นี่ถึงปลายทางแล้วนะ ส่วน 519 นี่ จอด หลีกอยู่สำราญนะให้ 25 แซงไปก่อนนะฮะ แล้วก็มี 556 นะยังไม่กลับนะฮะ 56 ก็ จอดหลีกให้ 25 สวนไอ้วิ่งไปก่อนนะ สวนกันนะ QSY <coughs> QSY 5234 นะฮะทำ133 วันนี้นะครับ วันนี้133ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะโล่งนะฮะวันนี้ ก็เหลือตอง5ขบวนเดียวนะตอง5ยังอยู่แก่งคอยอยู่นะตอนนี้ <laughs>